อากาศดีเหมาะกับการขับรถเล่นเงียบๆว้าว ฟองสบู่โจมตี <laughs> ใช่แล้วดีโบฟองสบู่จะแตกเมื่อเราแตะมัน สงสัยจังว่าฟองสบู่ทำยังไงนะ ความคิดดีนี่เราจะตามฟองสบู่ไปเพื่อหาคำตอบฉันจะต้องติด
ติดปีกเรียบร้อย
ปีก เปิดการใช้งาน Blippi Station ย่อส่วนแล้ว Blippi Mobile พร้อมออกผจญภัย ฟองสบู่มาจากร้านล้างรถเหรอ ไปล้างรถกันเถอะ
หวัดดี
ฮะ
โอ้เด็กดี ฉันมาวิน มาวินบับลี่
เฮ้ยฉันชื่อ Blippi และนี่คือดีโบเรามาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิธีเดี๋ยวก่อนนะนายเป็นนักร้องดังใช่ไหม
โอ้ <laughs> ใช่แล้ว
แม่ฉันชอบนายมาก
ขอบคุณขอบคุณมากเลย นายใจดีจัง แล้วพวกนายอยากจะเรียนรู้อะไรนะบดบาดูเดิน
ฉันกับดีโบจะมาเรียนรู้วิธีทำฟองสบู่
ดีใจจังที่นายถาม ฟองสบู่มีพื้นผิวที่นุ่มอ่อน โอ้จึงทำให้มันแตกง่าย
ฮะ
พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ ว่าเราต้องทำฟองสบู่ และฉันรู้จักคนที่จะสาธิตการทำฟองสบู่ได้นะ ถ่ายสิใคร ฉันเอง มาวินบับลี่มาเลย ฮ่า
โอ้แย่แล้ว
ขั้นตอนแรกคือเปิดน้ำก่อน จากนั้นก็นำสบู่มาผสมกับน้ำ และชูบิเดอร์ดูปุ๊บ นี่ไง ได้ฟองสบู่แล้ว
แล้วดูมันลอยสิ
ฟองสบู่อย่างเราลอยได้ เพราะว่าเราไปแค่เพียงอากาศที่ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยชั้นฟิล์มบางๆของน้ำสบู่
ว้าว ฟองสบู่เกิดจากการเป่าอากาศเข้าไปในสบู่นี่เอง
ถูกต้อง พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ มาทำฟองสบู่เพิ่มกันเถอะ และฉันรู้จักคนที่สาธิตวิธีการทำฟองสบู่ได้
นายไง
เป็นฉันเอง เพียงแค่จุ่มมือเธอลงไปในน้ำ ถูสบู่ให้มันเป็นฟอง และทำมือเป็นวงกลมและเป่า
ว้าวมันใหญ่กว่านายอีก ดูนี่นะ
จ้างก็จับไม่ได้ <laughs> ฮ่าฉันต้องทำสถิติความสูงใหม่แล้ว
วู้ฮู้ฮู้ ลอยขึ้นไปสูงๆเลยมาวิน และขอบคุณนะที่ช่วยฉันหาคำตอบว่าฟองสบู่ทำยังไง มันเกิดขึ้นเมื่ออากาศถูกห่อหุ้มอยู่ชั้นในฟิล์มบางๆของน้ำสบู่ อัปโหลดคำตอบเลยดีโบ bye bye มาวิน
bye bye Blippi ลาก่อนนะทุกคน